รึ่งเวลาแรกก็ใกล้เข้ามาทุกที ท่านผู้ตัดสินกำลังตรวจสอบความเรียบร้อย สัญญาณนกหวีดดังขึ้นครึ่งเวลาแรกเริ่มขึ้นครับ มีการทักทายกันด้วยการยิงระยะไกล ว่ายังไงครับ สุภลักษณ์ในชุดสีเหลืองหาดแพงในชุดสีม่วงนะครับม่วง ซักมาเรียบร้อยนะครับเสื้อเอี้ยมอาเจ้าหน้าที่เก็บบอลด้วยนะครับเก็บบอลเราด้วย นะครับ อ่านะครับหาดแพงนะครับสุภลักษณ์ อ่าวันนี้ภาคเบาๆรอไปก่อนนะครับรอตัวช่วยนะครับวันนี้ยังเจ็บคออยู่ อ่าว่ายังไงสุภลักษณ์ไปแล้วครับสุภลักษณ์สุภลักษณ์สุภลักษณ์ ทันไม่ทันเปิดหน้าประตูได้ไม่ได้ยังโดนบล็อกอยู่สิบเอ็ด สิบเอ็ดล็อกเข้าขวาผ่านไม่ได้กับไปแล้วแปดยิงลูกนี้โอ้ยข้ามคานไปนะครับ นิดเดียว ขวัญใจ สาวๆอบตวะไทยนะหมายเลขแปดนะครับหมายเลขแปด เออ ขวัญใจสาวๆอบตวะไทยจำได้เสื้อเหลืองเนี่ยหมายเลขแปด เสียงเสียงมาได้เสียงเด้อเสียงเสียง ขอเสียงนะครับโอ้ยเสียงเอ้ยเสียง เมื่อวานคนเดียวสิบแปดคู่นะครับเมื่อวานเนี่ย ยินดีต้อนรับ ท่านผอ.กองสวัสดิการนะครับผอ.ตุ๊กสาวสวยนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่าว่าไงครับหาดแพงหาดแพงอ่าผู้ตัดสินมองว่าเป็นลูกแฮนด์บอลนะครับ ชี้ไปที่แขนนะครับ อ่า อ่าหมายเลขสิบสอง กองหลังตัวสุดท้ายมองไปที่หน้าประตูมองหาเพื่อน ลูกนี้กึ่งยิงกึ่งผ่านครับลูกนี้เอาว่ายังไงเอาโบกเช็ดโอ้ เข้าข้างตะไคร่ มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ทั้งสองทีมนะครับทั้งสองทีมมีสิทธิ์ลุ้นด้วยกันนะครับวันนี้ ตอนนี้ยัง อยู่ในการช่วงชิงจังหวะและโอกาสของเกมนะครับช่วงชิงจังหวะและโอกาสของเกมอยู่ เช้าๆนะครับท่านอาจจะยังไม่ได้ ยืดเส้นยืดสายหรือว่าระบบการย่อยอาหารอาจจะยังไม่ทำงาน เล่นไม่ออกนะบางครั้งอืดอยู่นะครับ เครื่องยังไม่ร้อน อตอนนี้ว่ายังไงครับ เอาหาแท้พักอกเอาบอลลงไม่ได้สุภลักษณ์สุภลักษณ์ สุภลักษณ์ล็อกเข้าซ้ายโอ้ไม่ทันนะครับลูกนี้ออกข้างไป หาดแพงเป็นฝ่ายทุ่มบอล ทั้งช่วงนี้รอบแปดทีมแล้วนะครับถือว่าเป็นรอบที่ทุกท่านผ่านเข้ามาด้วยฝีเท้า สุภลักษณ์ขึ้นสาม สามหนึ่งว่ายังไงหาดแพงไม่ยอมอ้าวหาดแพงในสวนกลับเขาสามสอง สามสองไปแล้ว ว่าไงเข้าได้ไหมล็อกซ้ายเข้าซ้ายยิงโอ้โดน บังมุมมิดเลยนะครับลูกนี้ ช้าไปนิดเดียวนะครับช้าไปนิดเดียว โอ้เสียงเสียงมาเด้อเสียงเด้อ เรียกหาเสียงก่อนนะครับสุภลักษณ์เอาบอลลงนิ่มๆว่ายังไงสิบเอ็ดสุภลักษณ์ล็อกไปได้ไหมสองไปสอง อ่าลูกนี้ช้าไปจังหวะหนึ่งครับโอเค โอเคนะครับเมื่อผู้ตัดสินได้สัญญาณนกหวีดแล้วก็ถือว่ายุติการเล่นนะครับก็จะเริ่ม กันใหม่ ถือว่าเมื่อลงทุนทำฟาวก็ต้องยอมเสียจุดฟรีคิกจุดฟาว เป็นระยะหวังผลได้นะครับเป็นระยะหวังผลได้ระยะนี้ ถ้าแม่นแม่นน้ำหนักดีๆนะครับถ้าแม่นแม่นน้ำหนักดีๆไม่แน่ลูกนี้ว่าไงสุภลักษณ์ปัดลูกนี้ โอ้เนี่ย ยังเช้าอยู่แรงยังดีนะครับข้าวต้มแรงข้าวต้มยังดีอยู่ อ่าถ้าเป็นรอบลึกๆอาจจะนะครับฝ่ายเก็บบอลเนอะไปเก็บบอลหน่อยเนอะอำนวยความสะดวกนักกีฬาเราด้วย นะครับฝ่ายเก็บบอล สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะไทย นะครับท่านรองอาริยา ท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับมาให้เกียรติกับทีมงาน นะครับ เสียงหายวันนี้นี่กินน้ำผึ้งมะนาว ยังแหบๆอยู่นะครับ เอาว่ายังไงครับสุภลักษณ์เอาหาแพงกับบอลลงได้สวยหมายเลขเจ็ดหาแพงว่าไงพลิกตัวเล่นได้ไหมไม่ผ่านสุภลักษณ์สุภลักษณ์หาแพงตามมา เอาหาแพงสุภลักษณ์เขียนทางไปดีเปิด ออกข้างไปก่อน สุภลักษณ์นี่มาจากอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับบ้านพี่เมืองน้องกัน ว่ายังไงหาดแพงหาดแพงมาจากอำเภอศรีสงคราม บ้านเสียว เอาละครับอ่าลูกนี้ผู้ตัดสินมองว่าเข้าข้างหลังผลักนิดนึงนะครับกระแทกจากข้างหลัง ผู้ตัดสินมองอยู่ใกล้จะเห็นกว่านักเตะนักเตะอยู่ไกลๆเนี่ย บางครั้งมองไม่เห็น อ่ะว่ายังไงลูกนี้เป็นลูกเหมือนลูกเปิด เตะจากกลางสนามเลยนะพอดีเส้นกลางสนามพอดี เปิดไปหน้าประตูลูกนี้บอลเช็ดเอ้าซบหล่นเลย โอ้ลูกนี้บอลชูโดนแฮนด์อีกแล้วแฮนด์บอลอีกแล้วนะครับ บอลตกใส่แขน อ่า ว่ายังไงครับ สุภลักษณ์เปิดบอลยาวมาหาดแพงโคกสกัดไว้ก่อน อาสุภลักษณ์พักอกลงได้ไหมเอาบอลลงได้ไหมว่ายังไงครับลูกนี้ ว่ายังไง อ่าสะกิดข้อเท้าข้างหลังนิดนึงนะครับเข้าบอลข้างหลังอันตรายนิดนึง อ่าจังหวะสปีดตัวนะครับไม่ทันก้าวหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรเริ่มต้นกันใหม่ ประชาสัมพันธ์ให้นะครับท่าน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านทันใจนารังสี ผมดูจากเสื้อนะครับเป็นผู้สนับสนุนเสื้อ ให้กับทีมเทศบาลตำบลหาดแพง ว่ายังไงเปิดไปหน้าประตูลูกนี้ หวังที่สุดนะตัวเป้าไม่ผ่านหมายเลขสิบเจ็ด สิบเจ็ดส่งไปที่หมายเลขแปดหมายเลขแปด ไม่ทันนะครับลูกนี้หาดแพงยังได้ทุ่มบอลหาดแพงทุ่มเร็วมาที่หมายเลขสี่หมายเลขสี่คืนหลังให้เพื่อนเปิดมาที่หมายเลขสอง กองหลังตัวเป้าไปที่หมายเลขสิบเอ็ดว่ายังไงล็อกเข้าซ้ายไปชิงกันนะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดล็อกล็อกล็อก คืนในคืนเปิดไปหน้าประตูลูกนี้บอลเต็มเต็มโอ้ โก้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 โอ้โหโมงสุดสวยเลยครับลูกนี้ หาดแพงขึ้นนำไปแล้วด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในช่วงต้นของเวลานะครับในช่วงต้นๆช่วงกลางๆของเวลา การแข่งขันในครึ่งแรกนะครับ อขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องชาวบ้านพะทาย นะครับอ๋อสวัสดีครับ ตุลมพระตุลมพาละมาแล้วนะครับ อ่า โอ้สิบแปดคู่เมื่อวานเสียงหายหมดเลยนะครับแหบ ได้กลับมากินน้ำผึ้งมะนาว โอ้นะครับขอบคุณมากขอบคุณท่านผอ.คารมนะครับมาแต่เช้า จะได้เปลี่ยนกันนะแต่เฮาเนาะได้เปลี่ยนกันได้มือเนี่ย ผู้เดียวไม่ได้เปลี่ยนกันมือเนี่ย อ่า เอาตอนนี้เทศบาลหาดแพงนำไปแล้วคู่แรกผมขอก่อนเนาะผอเนาะ ได้ต่อเนื่องแล้วคู่ที่สองท่านผอ นะครับ อ่ะว่ายังไงลูกนี้เหยียบเท้ากันหรือว่าดูกันนะครับโอ้กระแทกหลังนะลูกนี้กรรมการเป่าฟาวไปแล้ว นะครับอ่าดูดูเพื่อนดูเพื่อน <laughs> อาจจะโดนกระแทกจากข้างหลังนะครับไม่ทันระวังนี่เจ็บนะครับแอลนี่คือสิ่งที่ดีที่สุด ต้องรักษาแอลไว้ได้แอลบุดีนี่บ่ได้เมียเลยครับเมียปะพร้อม ถ้าแอลบุดีเนี่ย อ่า ว่ายังไงสุภลักษณ์ยังมีเวลาเล่นได้ครับผู้ตัดสินอนุญาตแล้วเปิดบอลไปอ้าวบอลครับโอ้ยนิดเดียวครับนิดเดียว เป็นลูกออกหลังเตะจากเส้นประตู โอ้โหนิดเดียวเลยครับลูกนี้เฉียวคานไปนิดเดียว ผมดูจากมุมนี้ผมนึกว่าเรียบร้อยไปแล้วนะครับนึกว่าเข้าเรียบร้อยไปแล้ว คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับพระทายบี พบนายิกา เฝ้าโทรสปอนเซอร์ใหญ่เข้ามาเด้ <laughs> เรียกท่านเลขามานะครับสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ หาดแพงหาดแพงไว้ยังไงเปิดบอลจากเส้นประตู อ่านะครับตอนนี้ หาดแพงนายิกาเออไม่ใช่นายิกาสุภลักษณ์ สุภลักษณ์เป็นฝ่ายทุ่มนะครับลูกนี้ทุ่มกินพื้นที่เข้ามา อ้าวข้ามหัวสุภลักษณ์ได้โอกาสแล้วว่าไงสุภลักษณ์ สุภลักษณ์สองหนึ่งได้ไหม อ่าเรียกฟาวได้นะครับลูกนี้ไม่โดนบอลขัดขา ขัดขาผู้ถือบอลเป็นจังหวะเดียว อ่ะ ว่ายังไง กำแพงมาครับกำแพงถอยครับถอย ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วนะครับเร่งไม่ได้ต้องรอนกหวีดอย่างเดียว
พัดลมลูก พัดลมค่ะ
พระไทยบีคู่ต่อไปครับพบนายิกา พระไทยเอเจอของแข็งนะครับโรงเรียนกีฬา <laughs> อย่าว่าไหน เดี๋ยวโรงเรียนกีฬาชนะมัจฉามิซิตี้มา <laughs> อ่านะครับหาดแพง เป็นลูกเตะจากเส้นประตู อ่าหาดแพงเปิดยาวขึ้นมา อ้าวชิงบอลเขาแดนกลางให้เพื่อนว่ายังไงสุภลักษณ์สุภลักษณ์ตัดบอลได้สุภลักษณ์ต้องคิด เพื่อตามเวลาเอาหาดแพงล็อกล็อกเข้าไป หาดแพงขึ้นด้านซ้ายขึ้นที่ทางการซ้ายซ้ายเปิดมาขวาไม่ผ่านติดตัวเอง ว่ายังไงครับไม่เจตนา หาดแพงหมายเลขแปดออกไปเปิดมาอีกที่หนึ่งถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงพักองลงอ่านายิก อ่าสุภลักษณ์ได้บอลโอ้ยติดนายิกาอยู่เลยสุภลักษณ์ไปแล้วครับสุภลักษณ์สองสอง ว่ายังไงลูกนี้ ต่างคนต่างเล่นบอลนะครับ
ลงสองคนอีกแล้ว
กระแทกกันนะครับอ่าเป่าหยุดเกมไปก่อนได้ครับได้ไม่เป็นไร อ่า เป่าหยุดเกมไปก่อนนะครับ โอเคครับน้ำใจนักกีฬาต่างคนต่างดูบอลนะครับขึ้นไปไม่เจอบอลทั้งคู่นะครับ อ่า ช่วงชิงจังหวะได้เปรียบ อ่าหาดแพงหาดแพงสิบเอ็ดหาดแพงเอาคืนมาให้เพื่อนว่ายังไงหาดแพงสิบเอ็ดชิงเอาได้ยังเอาตัวรอดมาได้สิบสาม สิบสามไปอีกแดนกลางหมายเลขแปดหมายเลขแปดออกซ้าย ไม่ถึงอ้าวหลอกกันเอง อ่า สุภลักษณ์ได้ทุ่ม สุภลักษณ์ทุ่มมาที่เพื่อนไม่ผ่านหาดแพงเอายังได้สุภลักษณ์ยังได้ ครับสุภลักษณ์ยังมีโอกาสยังมีเวลาเหลือเพิ่งเป็นเวลาครึ่งแรกนะครับสิบเอ็ดล็อกเข้าซ้ายคืนหลังไหมไม่คืนไปต่อ ไปต่อผ่านไม่ผ่าน ผ่านไม่ผ่าน ตามตื้อครับผ่านไม่ผ่านไปเองได้อยู่สิบเอ็ด อ่าลื่นครับตกหลุมทรายนะครับลูกนี้อ่า ตกหลุมทรายนะครับล้มเองล้มเองไม่เป็นไร ว่ายังไงหาดแพง หาดแพงเอาบอลลงหมายเลขสี่ หาดแพงเปิดข้ามฟ้าไปทางกาบซ้ายเอาบอลลงได้ไหมหมายเลขห้ากับสามอ่ายังอยู่ในสุภลักษณ์สุภลักษณ์สิบสองกัปตันทีมเนี่ย กระตุ้นเพื่อนตลอดนะครับ น่าจะเป็นกัปตันทีมแหละไม่ได้ใส่ปลอกแขนแต่ดูแล้วตัวใหญ่กว่าเพื่อน น่าจะเป็นพี่ใหญ่ นะครับกระตุ้นกระตุ้นลูกทีมว่าเอาเอาเอาคืนให้เร็ว สุภลักษณ์สุภลักษณ์ติดซ้ายอยู่ติดซ้ายอยู่ ยังติดซ้ายอยู่ทำอะไรไม่ได้นะครับ เป็นมุมที่เล่นยากนะครับมุมนี้เป็นมุมซ้าย อ้าวว่ายังไงครับ หาดแทงเปิดข้ามไปหาฝั่งซ้ายไม่ผ่าน ยังในช่วงชิงจังหวะกันอยู่สิบเจ็ด สิบเจ็ดตัวหลังนะครับตัวหลัง มองอะไรลูกนี้อ่านึกว่าจะยิงชิปไปเพื่อน ไม่ยิงนะครับชิปอ่าหมายเลขห้าเอาบอลลงสวยหลอกนิดนึง หลอกจังหวะหนึ่งมาที่หมายเลขสี่อ่าหาดแทงตั้งหลังได้แล้ว หาดแทงตั้งหลังได้แล้วไปที่หมายเลขห้าห้าห้ายังไงปล่อยไม่ปล่อยหลงกัน หลอกกันเองไว้ไปต่อ อ่าลูกนี้นะครับไม่เป็นไร เป็นลูกฟาว นะครับผู้เล่นรู้ตัวอยู่แล้วนะครับว่าจังหวะนี้ต้องฟาวปล่อยไปไม่ได้นะครับลูกนี้ ถ้าปล่อยไปนี่ถึงหน้าประตู นะครับ ปล่อยไปนี่ถึงหน้าประตู อ่าหมายเลขสี่ว่ายังไง หาดแพง เทศบาลตำบลหาดแพง นะครับ ผมจำชื่อท่านนายกไม่ได้ก็เลยไม่ได้เอ่ย นะครับอ่ะ ยิงเองเอาไม่ผ่านกำแพงกำแพงหนาเปิดอีกรอบหนึ่ง ไม่ผ่านหมายเลขสิบเจ็ดประการหลัง คู่ต่อไปนะครับพะทายบีเตรียมตัวนะครับเปลี่ยนเครื่องแต่งกายรอ โอ้ยังบุฟื้นอยู่บ่ปานเนี่ย <laughs> มันกับบุมันแหล้วลูกทีม เล่นลงเล่น เอาว่ายังไงครับหาดแพงสองล็อกเข้าซ้ายซ้ายธรรมชาติได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเนี่ย ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาหมายเลขสองเนี่ยเอาขึ้นหลังมาเปิดยิงลูกนี้โอ้ข้ามตะข่ายใหญ่ไปเลย นะครับเอาขอบอลสำรองเลยครับ เจ้าหน้าที่น้องๆพะทายเก็บบอลมาด้วยนะครับฝั่งโน้น ขอบอลสำรองมาแล้วเก็บไว้ข้างๆเลยครับ รอส่งเข้ามา อย่าเพิ่งส่งเข้ามานะครับวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนอ่า สุภลักษณ์หมายเลขสิบเจ็ด ส่งให้ สิบเอ็ด สิบเอ็ดว่ายังไงสิบเอ็ดไปที่สาม สามคืนไปที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดวิ่งซ้ายวิ่งขวานะครับสามว่ายังไงสามไปต่อได้ไหมสามหนึ่ง สามหนึ่งได้หรือไม่ได้ยังคืนไปอีกสิบเอ็ดไม่ทันลูกนี้ แรงไปนิดนึงนะครับ แรงอาหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับเทศบาลตำบลหาดแพงนำสุภลักษณ์อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ นะครับ